มาอยู่ตาเรือนึกถึงตอนลำบากทำไมนั้นนะครับตอนอยู่ทางลำเลียง ลำบากจริงกับมาตอนรับตอนนอนมาติดกิ้วกันอยู่ว่าไอ้แรกเดียว ผมหมิงทำไมอันเดี๋ยวร่ามรอยนะครับเดี๋ยวร่ามรอยอยู่ทางลำเลียง ไม่มีเดือนเมื่อมัน ต้องขับรถเทปมันเอาเอง เดี๋ยวร่ามรอยถ้ารวมกันน้ำมันกันก็ เดี๋ยวที่รอยเลือดนะครับ กับวัวหลากมันของไอ้ ปูโต้อกร่องเจ็ดเกืองร่องอกครับ โยทางลำเลียงหรือว่าที่ เอล เอล ตัววันนี้นะครับ โยระปันโกนปีนึง อ่าบรับการ บอกกับอรปันว่างั้นเราเป็นรถใหม่ๆนะถึงเบรกแตก อยู่ได้ปีง พอเบรกแตกทีนี้ มันตกใจมันอะไร ปุ่มลาออกเลย ก็งาจังก็ไม่ขายบ้านอรปันทำไมอันนั้นนะถ้าว่าเราอีร่อมรถนั้น ต้องเอามาไปเล็กต้องแก้เบี้ยเอง ถึงว่ารถแต่ว่ามันร่มไม่กายอยู่เพราะไรโลเพราะต้องแก้เบี้ยจัง ถ้าไม่เรียกเบี้ยจังนะคือไม่ได้ร่มรถนะ ผลกลับมันก็อย่าเบี้ยมาแต่ในร่มอ่าจังนะมันได้เดี๋ยวร่ำร้อยนี่ แล้วก็เดินกิเลสเดี๋ยวร่ำร้อยว่างอีแรกเดี๋ยวเราทำไมนั้น ไปติดตรงที่ต้องขึ้นร่ำขึ้นก็ยัง ซึ่งเราคิดแต่ว่าพวกมันคิดในนี้ถ้าว่าเราไม่ ไม่ไปลำบากในวันนั้นก็ วิจาก็คงไม่มีแล้วกับรถ ผมมาอยู่ลำเลียงจ้ามปี แล้วก็มากับปานก้องตะแกบานบานอยู่กาแกได้กันกับ มาวิ่งกับผมก็อยู่แล้วแต่ผมไม่บอกนะเพราะว่าอยู่กี่เดือนกี่ปี เพราะว่าผมเตียนผมทำประวัติไม่ดีมา คือผมยังเล่นในนู้นเลยนะตัวว่างั้นนะผมยังเล่นมาเลย ถึงก็ยังผมไปวิ่งโยธุระนะไปเอาที่ธุระถึงผมไม่ไป มาวินตัวว่างั้นแต่ว่าตะแกตัวตัวรับมาเรานะเราไม่รับมันคือก็ให้ยึด ก็คือนั้นพอเราไปจอดบ้าน แต่ก็แกตัวผมผมไม่รับตั้งคืนเลยนะผมไม่รับ ผมว่าจะเอาอะไรผมรับตัวรับแกแกตัวไม่แกว่าเราไปไว เราไปเบื่ออย่ามวงอ่ะ ถึงก็บอกเลยก็ไม่อยากรับไปจบอย่ามวง ไอเรามันตันหน้าเรื่องไปเองกู ถึงก็เลยไม่ไม่ออกมาครับ แต่มาครับตะแกบ้านบ้านอยู่แต่ก็เนี่ยมาจนว่าได้มาครับพวกโล ก็พวกโลอยู่รอบน้ำบีกัน แล้วก็ตุ่มเลยตุ่มทิพโลตุ่มรถพ่วงรถเทเลอร์ตุ่มจักรตุ่มมากับพวกโลอยู่เลยรอบน้ำบี จนเนี้ยจนว่าไหนว่าตัวมามามากับทิพโลกันนี่หรอ คือถ้าอยากตามมาหลักอยากหลักอ้างไหม ไม่รู้กันผมได้พี่ หลักก็ได้ไม่หลักก็ได้ แล้วแต่ได้ไหม แต่ถ้าหลากแล้วมันผมไม่ชอบเรื่องติดคิวนี่บ้องตรงเลยเรื่องติดคิวผมไม่ชอบเลย อาจจะไปติดคิวมันแต่ เหล็กวิ่งปูนยืน ผมตุ่มเตี้ยผมไม่เอานี่ติดคิวมัน ไม่ใหญ่ตุ่มเรือหรอกมันตอดใจ ผมไม่ชอบเลยอันติดคิวแต่ผมไม่เอาบ่ได้เราหวังเราแต่เลื่อน ถ้าไม่เจอแล้วไปเรื่องประวัติได้เลยครับว่าผมอยู่ ลำเลียงมาคน พอเราปั้นผมอยู่เลยก็ผู้จัดการเจอนพดลนะครับ พอเราปั้น แล้วก็มาเปลี่ยนคนที่ร้องผมจำชื่อไม่ได้ นพดลลาลาออก ต้องมาเปลี่ยนคนเจอคนที่ร้องผมจำไม่ได้กันครับผมอยู่ไม่กี่วันพอคนที่ร้องมาผมยึด ได้เวลาเอาไปลงเลยครับ แต่ไม่อยากหลักเพราะว่ามันติดคิวผม เพราะว่าอะไรมากับงานดินกับงานดินมันไม่ติดมันไม่ติดคิว ซึ่งเรา ในรัฐบาลทุกวัน มันต้องไปนอนทรมานอยู่ เห็น ไปติดคิวเบียร์ เดี๋ยวด้ามโรยนั้นเดี๋ยวไม่ว่าเดี๋ยวปั้นนั้น ไปติดรับขึ้นต้องขึ้นนี่ว่ากินเม็ดแล้ว เบียร์ไม่อย่าตึงลูกเมีย แต่ถ้าเราวิ่งงานดินปะเนียน ตึงเมียตุกบาทครับ ตึงลูกตึงเมียตุกบาทตุกกระตัง พอเราได้เราไปกินข้าวบ้าน เราไปนอนพักผ่อนที่บ้าน คือได้อร่อยได้ปั้นกันเลือดเต็มเต็มกันนี่ อาจผม ตอนกินกันแนะนำต้มปนานเลยผม เบอร์ที่เมียเรือให้ว่าเจ้าวันน้องฟอง เดี๋ยวเลือดนำต้มจัดการเอง ไม่ไก่เจอใจได้แต่ได้มากมาย พอเราไปจารบเย็นนั่นนะ แต่ได้ได้หลากอินหลากได้ครับเล่นนั้น ผมบ้านแล้วเลยเอาเน่ผม ถ้าได้แต่กันแบบนั้น วิ่งเร่ก็ได้วิ่งเร่กับบ้าน แต่ถ้าไปวิ่งไงอื่นนี่ไม่ไกลไม่ไกลเวิร์ก ไม่ชอบจิ้ว วางวางเลยดิ อย่าไปกระดกอยู่แล้วนะ แต่เดี๋ยวบอกกระดกมากๆ เอฟ ซี ได้ละ <laughs> เอฟ ซี ดังติ๊กต็อก